โอ้โห เหยื่อตกกัดเลยครับ โอ้โห ไซส์ใหญ่ด้วย โอ้ยปลาดาบ ขี้เกลือเอ้ย <laughs> ปลาหัวโต <laughs> ไซส์ใหญ่ด้วยว่ะซาน <laughs> มึงไปโดนอะไรมาเนี่ยไอ้ทิศ ฮะ มึงไปโดนอะไรมา เออวันหนึ่งล่อกี่เม็ดเองเนี่ย โอ้โห มันถูกกะสิมึงถึงได้เล่นเยอะขนาดนี้ ตายแล้ว แม่เจ้า วันหนึ่งเล่นกี่เม็ดมึงเนี่ย พระเจ้าสั่ง คือจะไปทำอะไรวะเนี่ย เนี่ยมึงกัดเนี่ยกัดปลาหัวโตซะแล้วเนี่ย ตายแล้ว โดนไฟช็อตแน่นอนเลยเนี่ย หรือว่ากินปลากระดีติดคอ มีอยู่สองอย่าง เอาเรื่อง